ลูกหมีร่ำไห้ขายบ้านเชียงใหม่ ถูกดารา ป.เหยียบย่ำใจรูปคู่รถ 38 ล้านแต่ 2 ล้านไม่คืน ลูกหมีรัศมีดารานักแสดงและพิธีกรชื่อดังออกมาเปิดเผยเรื่องราวสุดช้ำใจ หลังจากถูกดารา ป.อดีตนางงามยืมเงินไปกว่า 2 ล้านบาท แต่กลับถูกเบี้ยวหนี้เธอตัดสินใจขายบ้านที่เชียงใหม่ เพื่อใช้หนี้สิน และเผยความรู้สึกเจ็บปวดที่ถูกเหยียบย่ำหัวใจเมื่อเห็นดารา ป.โชว์ออฟถ่ายรูปคู่รถหรูราคา 38 ล้านบาท แต่กลับไม่มีเงินคืน 2 ล้านบาท เรื่องราวของลูกหมีและดารา ป.ลูกหมีเล่าว่าเธอรู้จักกับดารา ป.ผ่านการตีกอล์ฟ และใช้เวลาประมาณ 8 เดือนก่อน จะตัดสินใจให้ยืมเงิน 2 ล้านบาท เธอไว้ใจดารา ป.เพราะภาพลักษณ์ที่ดีและครอบครัวที่ดูน่าเชื่อถือแต่หลังจากให้ยืมเงินไปแล้ว เธอเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆของดารา ป.จนกระทั่งมีเพื่อนในวงการนางแบบมาเล่าให้ฟังว่าดารา ป.ยืมเงินจากเพื่อนหลายคนและไม่คืน ผู้เสียหายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังจากลูกหมีออกมาแถลงข่าวมีผู้เสียหายรายอื่นๆ ที่ถูกดารา ป.ยืมเงินติดต่อเข้ามารวมแล้วกว่า 10 รายมีทั้งดาราและบุคคลทั่วไป โดยแต่ละเคสคล้ายๆกันคือดารา ป.จะยืมเงินไปลงทุนในธุรกิจส่วนตัวเช่นการขายกระเป๋าหรือให้เพื่อนยืมต่อๆกันเป็นลูกโซ่ผู้เสียหายบางคนไม่ได้เป็นคนร่ำรวยแต่ก็ถูกดารา ป.หลอกเอาเงินไป มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตส่วนใหญ่แสดงความเห็นใจลูกหมีและตำหนิพฤติกรรมของดารา ป.ที่ไม่รับผิดชอบต่อหนี้สิน และพยายามแก้ตัวด้วยการอ้างว่าถูกโกงเองหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าดารา ป.อาจจะใช้กลยุทธ์ สร้างภาพ เพื่อหลอกลวงผู้คน โดยใช้ชื่อเสียงและภาพลักษณ์ที่ดีของตัวเองเป็นเครื่องมือในการหาเงิน สรุป เรื่องราวของลูกหมีและดารา ป.เป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการไว้ใจคนและไม่ควรปล่อยให้คนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ลอยนวลการออกมาแถลงข่าวของลูกหมีเป็นการเปิดโปงความจริง และเตือนภัยสังคมเกี่ยวกับการหลอกลวงทางการเงินรวมถึงการสร้างภาพเพื่อหวังผลประโยชน์